ถนนโล่งๆแบบนี้มันก็ดีนะพูดถึงอ่ะ ชอบ ขับรถ แปลกจัง วันนี้ เกิดอะไรขึ้น ก็แล้วแต่วันนะบางทีก็รถติดไม่รถติด อยู่บนกรุงเทพนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะวิ่ง อันนี้ที่เรากลับรถเมื่อกี้ค่ะเราก็ ข้างหน้ามุ่งหน้าไปที่ถนนร่มเกล้า แล้วก็มันก็จะไปตัดถนนร่มเกล้าเลี้ยวขวาออกไปสุวรรณภูมิค่ะ แต่ว่านี้เราก็จะตัดเข้ามาในเคหะร่มเกล้า เข้าออกได้หลายทางนะคะ อันนี้ที่ประเทศไทยนะคะ เราชอบจังเลยอ่ะเวลาที่รถไม่ติด <laughs> แต่พูดถึงที่กรุงเทพนะเวลาที่รถไม่ติดนะ มันก็เหมือนแบบทุกๆจังหวัดทั่วไปนั่นแหละค่ะทุกคน บางทีหลายๆบาง บางมุมบาง สถานที่อะ ทีก็แยกไม่ออกนะว่าเอ้ยตกลงนี้มันกรุงเทพเหรอหรือต่างจังหวัด <laughs> แต่มันก็ทำให้เรานึกถึงต่างจังหวัดนะพูดถึงอะ แต่ภาพภาพจำ ถ้าพูดคำว่ากรุงเทพคนก็เข้าใจว่าเออเป็นเป็นเมืองที่ พลุกพล่านรถติดตึกราวาช่องเยอะมันก็แล้วแต่เขตค่ะแต่อันนี้คือเราก็จะอยู่ ถ้าจะเทียบแล้วจริงๆแล้วมันก็อยู่เกือบติดติดอีกจังหวัดหนึ่งอะนะ เนี่ย ซึ่งอันนี้เราก็จะอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยโซน นี่ถนนร่มเกล้า เนี่ยโล่งเลยชอบ แต่ถ้าแบบใจกลางเมืองมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะรถติดมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งจริงๆแล้วเหมือนเราแบบ อยู่เขตที่แบบไม่ใช่เขตแบบย่าน ย่านใจกลางเมืองอะ มัน มันก็อยู่ได้มันคล้ายๆเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะว่าจะไปเติมน้ำมันเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าเราเริ่มชินแล้วมั้ง ตามอายุพี่ธีอ่ะ พี่ธีเขาสิบขวบ คุณแม่ก็อยู่กรุงเทพสิบ อันเนี้ยบนถนนเคหะร่มเกล้า เคหะร่มเกล้าเนี่ยขึ้นเขตลาดกระบังนะทุกคน แต่ว่าบ้านที่เราอยู่มันขึ้นเขตมีนบุรี มันแล้วแต่ อืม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  เขียว ตอนที่ถ่าย ตอนที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็คือ แปดโมงสิบนาที วันที่ วันที่สิบเอ็ดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เออ ยังไม่ต้องอัปเดต บางทีมันแป๊บๆนะ ผ่านไปสิบปีเนี่ย อย่างพี่ธีเขาก็ ยี่สิบเนาะ ซ้ายขวานะ ตึก ตึกน่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มอะไรเข้ามาแค่นั้นเอง ด้านหน้าเป็นบิ๊กซีขวามือ แล้วก็ ปั๊ม ปั๊มใหญ่ ปั๊มนี้ก็จะมีปลา เขาจัดสวน เหมือนแบบมุมคาเฟ่เล็กๆอ่ะ เหมือนป่าอเมซอนเลย ชอบ <laughs> ชอบมาที่เนี้ย ชอบมาที่ปั๊มเนี้ย อาจจะเป็นบิ๊กซีขวามือ ซึ่งก็จะมีปั๊มปตทอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีค่ะทุกคน คือปั๊มเนี้ย บอกเลยอ่ะ ชอบมาก คือเพิ่งมามีปั๊มในย่านเคหะ แล้วก็ ดีค่ะดี แต่ว่า Amazon เขาจะ เขาจะเลือกมุม location อยู่ลึกหน่อยไง ปกติแล้วอ่ะจะชอบแบบอยู่แถวหน้าๆมองเห็นชัดใช่ไหม แต่เนี่ยเขาไปเขามาอยู่ข้างใน แต่ทุกคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าคำว่าปั๊มปตทเนี่ยมันมันก็ต้องมีกาแฟอยู่แล้ว มันก็ต้องควบคู่กันกับ Amazon แล้วกันนะ เนี่ย นี่ พอเข้ามาแล้วถึงจะเห็น เห็นความ ร่มรื่น ถึงละทุกคน มันจะอยู่มุมนู้น มุมป่าอเมซอนของเรา <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกาแฟก่อนนะ